มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Anime Crusader กันอีกแล้วนะครับผมนะและในครั้งนี้นั้นผมก็จะมารีวิวในส่วนของตัวละครอย่างเจ้า Chaos Mage ทุกคนเป็นตัวละคร Mythic patch ล่าสุดใน patch ปัจจุบันของ Happy New Year เลยนะทุกคนในของ Anime Crusader เลย แล้วก็ขอบคุณช่องแชทมากๆที่ให้ ID มายืมในการรีวิวครั้งนี้นะก็ขอบคุณมากๆช่องแชทคนนั้นโอเคมา ทีนี้ในส่วนของเจ้าตัวละครอย่าง Chaos Mage นั้นหาได้ยังไง ก็คือให้ทุกคนมาในส่วนของตู้ summon ทั่วๆไปได้เลยทุกคน ก็คือตรงนี้เลยนะ ทีเนี้ยมันจะมีตัวละครอย่าง Chaos Mage ขึ้นอยู่หน้าตรงนี้ทุกคนเนาะก็สุ่มมันแล้วก็หามันมาเนาะประมาณนั้น โดยที่ของ EVO ของเจ้า Chaos Mage อะสามารถหาได้ในส่วนของ New Year Event ตรงนี้เลย มันจะเป็นในส่วนของคาถาเนาะใช้แต้มประมาณสัก 17,500 นะทุกคนเป็น Spear of Darkness ก็คืออันนี้เลย ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ของ EVO ของมันอีกอย่างหนึ่งก็มันจะอยู่ในส่วนของ Legend Stage ทุกคนให้ทุกคนมาในส่วนของ Legend Stage ได้เลย มันจะอยู่ในส่วนของด่านนี้เป็น Samurai Island เป็นด่านใหม่ล่าสุดเช่นเดิม แล้วก็มันจะใช้ในส่วนของลูกแก้วสีแดงทุกคนอันนี้เลยนะ ประมาณนั้นใช้ทั้งหมด 10 ก้อนทุกคน แล้วก็ด่านนี้มันแนะนำในส่วนของธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงเนาะใครไม่มีตัวละคร 0.1 ดีๆ ก็แนะนำเล่นตามธาตุเพื่อความง่ายนะทุกคน โอเคมา ทีนี้เรามาเริ่มในส่วนของการรีวิวตัวละครตัวนี้เลยดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะ ตัวละครตัวนี้แอบ spoil ก่อนเลยว่าเป็นตัวละครผู้เล่นใหม่เล่นง่ายประมาณนั้นเนาะแต่อาจจะไม่ได้แบกมากสำหรับตัวละครอย่างเจ้า Chaos Mage ประมาณนั้นเลยทุกคนโอเคมา ตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครเวทเป็นธาตุมืดนะทุกคน แล้วก็ stat ที่ผมเอามารีวิวในครั้งนี้เป็น S S บวกแล้วก็ A บวกทุกคน เป็นตัวละคร limited นะทุกคนแล้วก็เป็นตัวละครตีกาวด้วย แต่ว่าขั้นท้ายนั้นสามารถตีเป็นไฮบริดได้นะทุกคนประมาณนั้นเลย แล้วก็ตัวละครตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวก็คือ ตัวละครตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มี buff อะไรเลยนะ ก็คือตัวละครแบบโล้นๆเลยประมาณนั้น โอเคมาทีนี้เรามาดูในส่วนของ passive กันมากดีกว่าว่า passive นั้นทำอะไรได้บ้าง มีทั้งหมดอยู่3 passive ด้วยกันสำหรับตัวละครอย่างเจ้า Chaos Mage เนาะ passive แรกมันบอกว่าตัวละครตัวนี้เมื่อโจมตีอ่ะมันจะทำการแปะ debuff ใส่ monster เป็นเวลา 10 วิ ซึ่ง debuff ในส่วนนี้จะทำให้ในส่วนของเจ้า Chaos Mage อ่ะตี monster ตัวนั้นแรงขึ้น 15%เนาะประมาณนั้นเลย แล้วก็ตัวละครตัวนี้จะได้รับอัตรา critical ฟรีๆไปเลย 25%สำหรับตัวละครอย่าง Chaos Mage ก็คือมี crit ติดฟรีๆ 25 เปอร์เนาะประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ในส่วนของ passive เนี่ยผมยังแอบงงๆในการทำงานของมันอยู่มากๆทุกคน มันเขียนว่ามันอารมณ์เหมือนแบบOn critical hit จะทำการ shock first enemy in range ก็คือทำการโจมตีพวก enemy ที่เป็นตัวละครแรกในระยะประมาณนั้นเลยเนาะ โดยที่ทำ damage 40%ของ unit damage ตัวนี้ แล้วก็จะทำการ stun เป็นเวลา 3 วินาที ประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ ในส่วนของ passive สุดท้ายมันบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยจะมีการเก็บเกจด้วย ซึ่งแต่ละเกจอ่ะมันสามารถเก็บได้จากการโจมตี โจมตีหนึ่งครั้งเพิ่มเกจ10%เนาะสามารถเก็บได้สูงสุด 100 เกจเลยก็คือ 100%เนาะประมาณนั้น โดยเมื่อเก็บเกจครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะทำการ buff ตัวเองเป็นเวลา 60 วิก็คือในส่วนของ buff ในครั้งนี้มีในส่วนของ damage 33%แล้วก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ตีไวขึ้นก็คือลด cooldown ไป 12.5 เนาะประมาณนั้น แล้วก็เมื่อในส่วนของตัวละครตัวเนี้ยเมื่อผ่านไป 60 วิแล้ว gauge meter ก็จะทำการ reset เหลือศูนย์ก็คือต้องเก็บเกจตีใหม่ประมาณนั้นเลยเนาะก็คือตีประมาณ 10 action ก็สามารถเก็บเกจได้ครบ 100%แล้วก็ไม่ได้เล่นยากมาก อารมณ์เหมือนเป็นตัววางพื้น อัพขั้นท้ายเป็นไฮบริดแล้วก็นั่งตีๆไปประมาณนั้นไอ้จริงๆอ่ะไอ้ passive เนี้ยถึงผมจะบอกว่าไม่ค่อยเข้าใจก็เหอะ แต่ว่าผมไปแอบเช็คมาแล้ว เหมือนมันต้องเล่นกับ Critical Hit ของมันนี่แหละ เมื่อติด Critical Hit อ่ะมันอารมณ์เหมือนจะทำการช็อคทำให้พวก monster ตัวแรกของ first ไอ้เจ้า first ระยะของมันอ่ะทำการ stun แล้วก็ได้รับ damage เพิ่มแถมไป 40%เนาะประมาณนั้นเลยแต่อันนี้จะต้องไปเล่นใน map เพื่อให้เห็นภาพแบบชัดๆทุกคน โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดภาพไปใน map แล้วกันว่าตัวละครตัวนี้นั้นค่าวางทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ทำอะไรได้บ้างเนาะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวตัวละครเจ้า Chaos Mage กันพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะซึ่งค่าวางตัวละครตัวนี้ค่อนข้างถูกมากอยู่ที่ 1,300 แค่นั้นเอง แล้วก็เป็นตัวละครวางต้นเกมที่โหดมากตัวหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งสุ่มได้แล้วก็ไม่มีตัวละครต้นเกมดีดีๆนะทุกคน ตัวละครตัวนี้มันเป็นการวางแล้วก็เป็นการโจมตีเป็น Full AOE เลย ซึ่ง damage อยู่ที่ 2,600 ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ประมาณ 4.5 วิแล้วก็วงประมาณ 17 นะทุกคน แล้วก็อย่างที่ว่าไปมันมี passive ในส่วนของอัตรา critical 25%ไปฟรีๆ แน่นอนว่าตัวละครตัวนี้มีอัตราคริแบบฟรีๆไปเลย 25%เนาะโอเคมา ทีนี้เรามาเริ่มรีวิวทีละขั้นกันเลยดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้นั้นทำอะไรได้บ้างเนาะตัวละครตัวนี้นั้นขออนุญาตอัปเกรดไปขั้นที่ 4 เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะขั้นที่ 4 มันจะโจมตีเปลี่ยนเป็น movement ที่เป็นการโจมตีแบบว่าเรียกน้ำแข็งออกมาเนาะแล้วก็เป็นวง Circle AOE ที่ไม่ได้เล็กมากก็กำลังดีเลยนะทุกคน damage ขั้นนี้อยู่ที่ประมาณ 10K แล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ประมาณ 5 วิทุกคน เออเหลือ 4 วิแล้วเพราะว่า passive มัน <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 26 นะทุกคนประมาณนั้นเลย ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะขั้นสุดท้ายตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่าอัพก็แอบแพงไปนิดนึง แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่คุ้มค่าละกันประมาณนั้น ถ้าเทียบกับราคาอัพเนาะสำหรับตัวละครเกรด mythic ด้วยกันแล้ว ตอนนี้อัพประมาณ 70,000 แล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ประมาณ 5 วิ damage อยู่ที่ 60K กลมๆเนาะประมาณนั้น แล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 34.7 ประมาณนั้นนี้เลยทุกคน โดยท่านี้จะเป็นการโจมตีแบบไฮบริดเลยทุกคนขึ้นเป็นไฮบริดแล้วนะขั้นนี้ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบ circle ค่อนข้างใหญ่มาก เป็นการเรียกสายฟ้าลงมาเนาะประมาณนั้น โดยที่เรามาดู passive กันดีกว่าว่า passive แต่ละ passive นั้นมันจะทำงานกันยังไงบ้างเนาะ อย่างที่บอกไปอย่างแรกมันบอกว่ามันจะทำการแปะ debuff มอนใช่ไหมแน่นอนว่าขั้นนี้มอนตายโหงหมด เพราะฉะนั้นขออนุญาตเป็นขั้นแรกแล้วกันครับ โอเคมา เนี่ยมันจะทำการแปะ confuse ประมาณนั้นเนาะที่เป็นสัญลักษณ์แบบ เนี่ยประมาณนี้เลย มันจะทำการแปะ debuff มอนที่ทำให้ตัวเองนั้นตีแรงขึ้น 15%และทีนี้ถามว่า passive นี้คือยังไง จากที่ผมสังเกตมาแล้วก็ลองเล่นมานะ มันอารมณ์แบบว่า เขาเรียกว่าไงดีวะ คือถ้าตัวเนี้ยโจมตีติด critical อ่ะ มันจะ critical hit เนี่ย แล้วก็มันจะทำการ shock enemy in range เนี่ย คือมันจะทำการ stun ตัวละครตัวแรกก็คือตัวละครหลังสุดละกัน เออ เป็นล้านเนาะปรับ เออ อารมณ์เหมือนเราปรับล้านละกัน monster หลังสุดที่เป็น first ประมาณนั้นเนี่ย มันจะทำการถูก stun เป็นเวลา 4 วินาที จะสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวละครถูก stun เสมอ เอ้ย4 3วินี่หว่าโทษทีขออภัยคุณผู้ชม ทั้งหมด 3 วินะไม่ใช่ 4 วิโอเค ขออนุญาตวางตรงนี้คุมนะทุกคน มา เนี่ย มันจะทำการถูก stun นะสำหรับตัวละครที่อยู่หลังสุดละกันประมาณนั้นเลยก็คือ first เนาะหลังสุด โดยที่ passive นี้ก็ ถามว่าดีไหม ผมว่าแอบเสียใจนิดนึง ถ้า passive เนี้ยมา stun ตัวอยู่หน้าแทนตัวอยู่หลังอ่ะ ผมว่ามันจะดีกว่านี้ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการเก็บเกรดของมันเอง โดยที่จะเก็บเกรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครบ 100%ก็จะทำการ ติด passive แล้วกัน ในส่วนของ buff damage ตัวเองเป็นเวลา 60 วิเนาะก็คือบวก damage ไปเลย 33%แล้วก็ลบ cooldown ประมาณ 22.5 เนาะประมาณนั้น เมื่อเก็บเกรดทั้งหมดครบแล้วก็เริ่มใหม่ประมาณนั้นเลยทุกคน แต่ว่าจากที่สังเกตดูเกรดมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่า อันนี้น่าจะแปลกๆเหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าเก็บเกรดครบ100มันก็ restart ใหม่ประมาณนั้นเลย โดยรวมแล้วตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครกลางๆนะทุกคน แต่ว่าก็ถ้าเทียบกับตัวละครเกรด mythic ด้วยกันเองแล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งมากเก่งเลยอะ่ะ แต่ถ้าเทียบกับตัวละครโกงๆอย่างพวกไคโดกับดีโอแล้วแน่นอนว่ามันคนละไซส์กันเลยนะประมาณนั้นเลยทุกคน แต่ถ้าใครสุ่มมาเล่นได้ก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้แย่นะ เพราะว่า ต้นเกมมันอ่ะมันเป็น Full AOE ทำให้เรานั้นสามารถวางแล้วก็คุมเกมได้ง่ายเนาะประมาณนั้นเลยในส่วนของเจ้าตัวละครอย่าง Chaos Mage ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เป็นตัวละครที่ไม่ได้แย่ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากสำหรับตัวละครนะเป็นตัวละครเล่นง่ายและกันสำหรับผู้เล่นใหม่ ประมาณนั้นเลยในส่วนของเจ้า Chaos Mage นะทุกคน